สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ร้อยแปด Living ร้อยแปด Style ที่เป็นคุณนะคะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมวุ้นอยู่ที่โรงแรม Mandarin Oriental นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นที่ที่ได้จัดงานสำคัญต่างๆ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลสมรสนะคะ หรือว่างานดินเนอร์สุดหรูต่างๆนะคะ แต่วันนี้นะคะวุ้นจะมาพูดถึงงานหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คืองานดินเนอร์การกุศลครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ที่ได้รวบรวมเชฟทั้ง ยี่สิบหก คนนะคะ จากโรงแรม ห้า ดาวทั่วกรุงเทพเลยนะคะ มารวมตัวกันกับงานการกุศลในครั้งนี้นะคะ ซึ่งงานนี้นะคะกำลังจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ วันนี้ทาง ร้อยแปด Living ก็เลยนัดคุยกับสองสาวเจ้าของไอเดีย เธอสองคนก็ได้นำเชฟมาร่วมพูดคุยกันด้วยนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปเจอกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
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 นี่นะคะก็คือคุณเจี๊ยบกับคุณจ้อนะคะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของไอเดียนะคะ Bangkok Chef Charity นะคะ และปีนี้ก็เป็นปีที่ ห้า แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ถามนิดนึงว่าครั้งล่าสุดนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยจะจัดที่ไหนและวันที่เท่าไหร่คะ
อ่าจัดที่ห้อง Royal Ballroom โรงแรมโอเรียนเต็ลนะคะ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ
ก็คือที่นี่นั่นเองแล้วสำหรับงานนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
Bangkok Chef Charity เนี่ยจริงๆแล้วเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงคะ
จริงๆ เริ่มต้นกันขึ้นมาก็คือเมื่อปี สองพันเจ็ด นะคะ
ค่ะ
เชฟนอร์เบิร์ตมีโอกาสได้พาพวกเราแล้วก็บรรดาเชฟเชฟเนี่ยขึ้นไปบนดอยอ่างขางเพื่อที่จะขึ้นไปดูว่า
อืม
โครงการหลวงเนี่ยปลูกอะไรแล้วมีผลผลิตอะไรบ้างที่ประเทศไทยสามารถผลิตได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ได้ขึ้นไปไปเยี่ยมโรงเรียนบนดอยอ่างขาง
อืม
สองโรงเรียนโรงเรียนขอบด้ง
ค่ะ
แล้วก็ได้ซื้ออาหารไปไปเลี้ยงเด็กแล้วก็ซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนเล็กๆน้อยๆ
อืมค่ะ ไปบริจาคให้เขา
ใช่แต่สภาพที่เห็นจากสิ่งแวดล้อมที่เราเห็นเนี่ยทุกคนแบบซึ้ง
อือหือ
อื
น้ำตาเล็ด
ม
แล้วก็เลยกลับมาก็เลยจะทำยังไงที่เราจะหาเงินช่วยเด็กชาวเขาได้มากกว่า
ค่ะ
ได้มากขึ้น
นี้
อ๋อ ก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อถึงรายละเอียดของ Bangkok Chef Charity นะคะ แต่ได้ข่าวมาว่าพี่เจี๊ยบกับพี่จ้องไม่ได้มากันสองคน เอาเชฟมาด้วย แล้วครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีเชฟกี่คนคะที่มาทำให้
ปีนี้มีทั้งหมด ยี่สิบหก ค่ะ
แล้วมาทั้ง ยี่สิบหก คนเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องลองเข้าไปดูเองนะคะว่าจะ
ไม่บอก <laughs> ต้องไปดูเอง
โอ้ย
มากันทั้งยี่สิบหกคนเลยหรือ
ดีไหมคะ
จะล้นห้องหรือเปล่านะคะ
เปล่า
เดี๋ยวยังไงช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อกับ Bangkok Chef Charity และ ร้อยแปด Living ค่ะ ช่วงร้อยแปด Variety สนับสนุนโดย เพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสปาย งาน Bangkok Chef Charity งานกาล่าดินเนอร์การกุศล ที่จัดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นปีที่ ห้า โดยเจ้าของไอเดียสองพี่น้องคนเก่งจากบริษัทกรูเมวันร่วมกับเชฟนอร์เบิร์ต เชฟใหญ่แห่งแมนดารินโอเรียนเต็ลพร้อมเหล่าบรรดาเชฟใหญ่หัวใจไทยจากโรงแรม ห้า ดาวทั่วประเทศ ที่มารวมตัวกันเพื่อสร้างสรรค์มื้อดินเนอร์สุดพิเศษ ในการระดมทุนช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับผู้ที่จัดงาน Bangkok Chef Charity นั่นเองนะคะ เมื่อกี้เจอกันแล้วตอนนี้กลับมาคุยกันต่อ ไม่ได้อยู่แค่กับพี่เจี๊ยบพี่จ้อแค่ สองคนเท่านั้นเพราะตอนนี้ขนเชฟมาเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวสวัสดีเชฟกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ Hello everyone.
Hello.
สวัสดีค่ะ
Uh, I'm Chef Michael from the J W Marriott, Michael Hogan.
Frank Bodin from Shangri-La.
Pierre-André from the Grand Millennium Sukhumvit.
Mark Hagenbach, Grand Hyatt Erawan.
Stefan Trapp, Mandarin Oriental.
Anthony Schottmeyer from the Sukhothai Bangkok.
Michael Kramer, Sheraton Grand Sukhumvit.
Heidi Schmidt for Conrad Bangkok.
Robin Lima from Dusit Thani Bangkok.
And Norbert Costa from the Oriental Bangkok.
ก่อนอื่นต้องคุยกับพี่เจี๊ยบพี่จ้อก่อนเลยละกันนะคะ ถามว่าจุดประสงค์ของการจัดงาน Chef Charity ในครั้งนี้นี่จริงๆแล้วคืออะไรคะ
จุดประสงค์หลักของเราก็คือเราต้องการจะหาเงินรายได้ไปช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาส
ค่ะ
นั่นคือนั่นคือจุดประสงค์หลักเลยเพราะเชฟทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเราอยู่ในในมีโอกาสที่ได้ทำงานมีโอกาสได้ได้หาเงินได้ เราได้เข้าไปเห็นว่าชีวิตเด็กเด็กด้อยโอกาสเนี่ยอยู่กันแล้งแค้นแค่ไหน
ค่ะ
เขาก็เลยอยากจะทำกันยิ่งมี motivation ยิ่งทำกันขึ้นมาใหญ่เลยเพราะว่าทำไงก็ได้หาเงินให้ได้มากกว่านี้
ค่ะ
จะไปสร้างโรงเรียนจะไปซื้อกระเป๋าเดี๋ยวจะทำให้เด็กๆมีความสุข
การทำบุญครั้งนี้จริงๆไม่ใช่เป็นครั้งแรกด้วยครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่
ไม่เลยค่ะ ปีนี้เป็นครั้งที่ ห้า แล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่ปีแรกเนี่ยจะมีเชฟมาร่วมกันแค่ สิบหก ท่าน แต่ปีนี้เนี่ยพอครั้งที่ห้านี่ปีนี้ ยี่สิบหก แล้วค่ะ
พิเศษมากๆเลย
ใช่ค่ะ
เชฟโนเบิร์ตนี่อยู่กับเราตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่แรกนะคะมีสองท่านที่อยู่กับเราตั้งแต่แรกคือเชฟเออร์วินด้วยใช่ค่ะ
เชฟโนเบิร์ตบ้าง ครั้งนี้จะพิเศษกว่าครั้งอื่นยังไงบ้าง
ก็มันรู้สึกมันพิเศษทุกครั้งอะแต่วันนี้พิเศษที่สุดเพราะครั้งที่ห้าแล้ว
อ๋อครั้งที่ห้าแล้ว แล้วก็มีเชฟเยอะขึ้นด้วย
เราก็ได้คนเพิ่มช่วยตรงทุกคนเพิ่มแล้วก็รู้สึกได้เงินไม่น้อยอย่างปีที่แล้วก็เราได้หลายตังค์
หลายตังค์เลย
แล้วก็ปีนี้ผมคิดว่าเราก็ต้องได้กว่ามากกว่าปีที่แล้ว
ได้เยอะกว่า
เงินที่เราได้ทุกบาททุกสตางค์เราก็ต้องช่วยเด็กที่ไม่เคยมีโอกาสเท่าไหร่
และครั้งนี้นะคะก็ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นองค์ประธานในครั้งนี้ด้วย
รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ที่ท่านเสด็จมาเป็นองค์ประธานอีกครั้งหนึ่งเพราะท่านมาเสด็จมาทุกปีตั้งแต่ปีแรกจนกระทั่งปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วใช่
สำหรับรายได้ทั้งหมดที่เราได้เนี่ยนำไปมอบให้กับมูลนิธิไหนคะ
ก็ทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพ
ค่ะ
สมเด็จพระเทพท่านท่านเป็นองค์ประธาน
อ่าอยู่หลายมูลนิธิอย่างเช่นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ใช่ ค่ะ
อ่าแล้วก็ดูพวกโรงเรียนตามตะเข็บชายแดน ซึ่งยังไม่ค่อยอยู่กับสังกัดไหน
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งท่านเนี่ยดูแลเด็กอยู่เป็นหลายหมื่นคน
อืม
เราก็ปีปีที่แล้วรายได้จากปีที่แล้วเนี่ยเรานำทุนเกล้าถวายสิบล้าน
นั่นคือรายได้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะหรือว่าต้องหักค่าใช้จ่าย
พยายามค่ะ ไม่มีหักค่าใช้จ่ายค่ะรายได้ทั้งหมดค่ะเรานำไปช่วยเด็กยากจนหมดเลย
อืม
ก็จะรายได้ของเราที่ได้ สิบสอง ล้านเนี่ยเราจะได้มาจากค่าตั๋ว
อืม
ส่วนหนึ่งรายได้จากการขายบัตรแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะได้มาจากการประมูลเชฟ
สิ่งที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือการประมูลเชฟซึ่งใครที่ประมูลเชฟได้ก็เชฟก็จะไปทำอาหารให้ใช่ไหมคะอธิบายอันนี้ให้ฟังนิดนึงว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ไปทำอาหารให้ที่บ้าน ก็คือหลังจากเสิร์ฟอาหารคอร์สสุดท้ายก็จะมีการประมูลเชฟ
อืม
ก็คือสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถประมูลเชฟ ได้แล้วก็เลือกทุกคนค่ะเลือกได้เลยว่าจะเอากี่คน
ทุกคน ค่ะ
ก็คือเชฟเนี่ยจะไปทำ outside catering ให้ที่บ้าน
อืม
จะมีทีมไปทั้งหมดเลยจะมี ingredient อาหารจะมีครัวไปเองด้วยแล้วก็โต๊ะจานช้อนเอามาให้เตรียมให้ทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ เตรียมให้ทุกอย่างทุกอย่างเลย แต่ครั้งนี้ต้องถามเชฟบ้างดีกว่าถามเกี่ยวกับในครัวบ้างดีกว่าว่าเวลาแบบมีการ cooking กันเป็นยังไง
ดีค่ะว่าบรรยากาศในครัวเป็นยังไง
Can I ask about the situation in the kitchen? Have you ever fight or have a problem something?
There's no fighting at all in the kitchen. Everyone is helping each other.
Really?
All the time.
Because everyone loves to cook, right?
All the time, we're all very cool.
Oh, it's good.
There's no ego at all within the kitchen.
No ego. Okay. เลิศมากๆตรงนี้
It's all about teamwork.
<laughs> What?
About teamwork.
Teamwork นะคะดีมากๆ
Yes.
เพราะเชฟสองคนทำเชฟสองคนทำข้าวหนึ่งจาน
เลยก็คือคัดมาแล้ว อ๋อช่วยกันอย่างบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้มีโอกาสได้เข้ามาในงานนะคะถ้าเกิดอยากจะร่วมทำบุญ แล้วเราต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่บริษัทคุณแม่วันอ่าเราจะเราจะเราสามารถจะนำนำเงินเนี่ยไปสมทบทุนมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนโดยตรงเลยก็ได้
อืม
หรืออยากจะร่วมทำโรงเรียนกับเราที่บนอมก๋อยก็ได้
อ๋อ
เพราะตอนนี้จะยังมีอีก ยี่สิบ กว่าโรงเรียนที่ที่ยังค้างอยู่ที่เรากำลังเริ่มทยอยทำให้อยู่
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นเงินเล็กๆน้อยๆของเรานะคะนำมาช่วยกันสมทบทุนมาช่วยเหลือกันเยอะๆก็ได้แต่ถ้าคุณมีโอกาสนะคะได้มาทานอาหารฝีมือเชฟขนาดนี้ก็ควรจะมาร่วมงานกันวันที่เท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ
ค่ะวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะแต่ว่าตอนนี้นับตั้งแต่วันนี้เลยก็สามารถติดต่อซื้อบัตรได้แล้ว
ซื้อบัตรได้เลยใช่ค่ะ
จริงๆมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเชฟเยอะขนาดนี้วันนี้เนี่ยวุ้นขออยากลองชิมสักสองสามเมนูก่อนได้ไหม
จัดให้ค่ะจัดให้พิเศษเลยค่ะ
Norbert, can you cook for me?
With pleasure.
<laughs> Look at you. ช่วงหน้านะคะร้อยแปดเมนูกลับมาเจอกับพวกเราได้ต่อนะคะกับ Bangkok Chef Charity ค่ะ